ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมอัดนะครับ วันนี้บริษัท World Class Innovation ของเรานะครับ มาตะลุยสวนนะครับ กับคู่หูมหัศจรรย์ World Plant สูตรไอออนแล้วก็ World Plant ไคโตซานของเรามาตะลุยสวนที่ไหนอย่างไรนะครับ เห็นข้างหลังนี้เป็นไงครับ โอ้โหลำไยนั่นเอง วันนี้เรามาตะลุย สวนลำไยมาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับ ครับคุณลุงครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณลุงชื่ออะไรบ้างครับ แนะนำได้เลยครับ
ชื่อระวิทองคำเปลวครับ
คุณลุงระวินะครับ ทองคำเปลว
ครับผม ครับผม
คุณลุงเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
บ้านเลขที่ผม31หมู่10 ตำบลหนองตาคง
ครับ หนองตะคง
อำเภอโป่งน้ำร้อนครับ
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัด
Chanthaburi
ครับ เห็นคุณลุงบอกว่าเนี่ยที่คุณลุงคุยไว้ก็คือที่ลงมาคุยไว้ก็คืออยู่ที่ 46 บาท
สี่ ครับ
46 บาท ตัวเลข 46 บาทนะครับ ถ้าลองคิดเล่นๆนะครับปีที่แล้วกี่บาท 46 บาทเหมือนกันนะ
ไม่ถึง ปีที่แล้ว44
ถูก 44 บาท
ปีนี้ 46
นะครับ ปีที่แล้ว 44 แต่ว่า100 ตัน ไปคำนวณเอานะครับ ผมไม่อยากพูดว่าเท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากพูดว่าเท่าไหร่ จากที่เคยได้ 30 ตัน 50 ตันน่ะได้เพิ่มอีกเท่าตัว แล้วเพิ่มใช้เงินเพิ่มไป 30,000 กว่าบาทกับไอ้คู่นี้ มันชัดเจนมาก ชัดเจนมากเลยทีนี้ปีนี้ได้ประหยัดแน่ๆ
ครับ
เพราะคุณลุงบอกว่าคุณลุงตัดรายจ่ายไปหลายตัวเลยประหยัดลง
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วอัตราการใช้ครับไอ้คู่นี้ คุณลุงใช้
เนี่ย
คู่นี้
1 ซองกับ1 ขวดเนี่ยครับ
1 ซอง1 ขวดต่อน้ำ
1,000 ลิตร
1,000 ลิตร ฉีดทุกครั้ง
ครับ
แล้ว40 ไร่ของคุณลุงคุณลุงใช้ประมาณสักกี่ถัง
11 ถัง
11 ถัง
ครับผม
ก็คือประมาณ 11 ชุด
ครับผม
ต่อครั้ง
ต่อครั้งครับ
แล้วคุณลุงใช้มาตลอดนะครับ ปีนี้ประมาณ100 ชุด นั้นลองคำนวณนะครับ ชุดนี้นะครับราคาเป็นยังไงแบบไปหากับตัวแทนได้เลยนะว่าราคาขนาดไหน
ใช่ครับ
ซึ่งคุณลุงบอกว่าประหยัดมากๆ
ประหยัดครับ
ประมาณ100 ชุดนี้ก็ประมาณ100,000เนี่ย ถือว่าตัดรายจ่ายอื่นๆออกไปเยอะแยะมากมายมหาศาลแล้วผลตามสายตาคุณลุงแล้วปีนี้ คุณลุงว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักกี่ตัน
น่าจะอยู่ที่80มั้ง
น่าจะอยู่ที่ประมาณ80 ตัน เพราะว่ามันมีต้นที่ไม่ออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่คุณลุงบอกว่าที่มันไม่ออกเพราะว่าอยู่ที่การที่ราดสารตั้งแต่ทีแรก
ครับครับ ครับผมมันไม่ได้อยู่ที่เขานี่หรอก
ครับ มันไม่ได้อยู่ที่ประเด็นอยู่ที่คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ เป็นประเด็นอยู่ที่การราดสาร
ไม่ใช่ ครับการแต่งต้นบำรุงต้นไอ้พวกนั้นครับ
นะครับ
คนละส่วนกัน
โอเคงั้นแต่80 ตันนี่ก็โอ้โหทุกมันก็ไม่ใช่ทุกปีละทุกปีมัน30-50 ตันน่ะ
ครับ
80 <laughs> ตัน ปีนี้เราบำรุงต่อเนื่อง เดี๋ยวพอ พอจะลาดสารอีกลงมาเห็นต้นเราสมบูรณ์นะคุณลุง
ครับผม
นะ ประหยัดลดต้นทุนแน่นอนและผลผลิตเพิ่มเติมแน่นอนนะครับการใช้นี่ยุ่งยากขนาดไหนยังไงครับคุณลุงคู่นี้
ครับ ไม่ยุ่งยากเขาก็ฉีกซองเทลงถังก็ <laughs> คน
ฉีกซองลงถัง <laughs> คนไอ้นี่ก็เทขวดลงถัง
ครับ
จบ
จบ
นะครับง่ายๆ
ก็ฉีด
ไม่ต้องมีตัวอื่นตัวอะไรมาปะไม่ต้องแล้วนี่ชัดเจนมากนะวันนี้นะครับอยากให้คุณลุงฝาก
ไม่ต้อง
กับคนอื่นๆที่จะ ยังไม่กล้าใช้หรือว่ายังไม่คิดจะใช้หรือยังไม่เคยใช้ ให้ลองสัมผัสไอ้คู่นี้คู่หูนี้ลองให้ฟังนะครับว่ามันยังไง
ไม่รู้จะพูดไงทู
ไม่รู้จะพูดยังไงเอาพูดตามความจริงเลยลุงว่าประหยัดไหม
ประหยัดครับคู่นี้ประหยัดแน่นอน
ประหยัด ประหยัดแน่นอน
ครับเนี่ยก็เทียบดูได้เนี่ยคู่นี้เลยครับเนี่ยดูลูกดูอะไรเนี่ย
เพราะคุณลุงบอกว่า
ก็
แปลสวนข้างๆก่อนมาถึงสวนคุณลุงเนี่ย
ครับ
ลาดสารก่อนคุณลุงกี่วัน
ครึ่งเดือนครับ
ลาดสารก่อนคุณลุงครึ่งเดือน
ครับไปดูได้นะลูกยังไม่เท่านี้เลย
<laughs> ลูกยังไม่เท่านี้ครับผมผ่านมาแล้ว
แล้วดำด้วย
ดำด้วยเล็กด้วยนะไม่เท่านี้ด้วยนะแต่คุณลุงลาดทีหลังนะครับลาดทีหลังแล้วจะได้เก็บแล้ว
<laughs> อันนี้ ครับ จะได้เก็บแล้วครับเนี่ย น่าจะได้เก็บก่อนด้วยเนี่ย
แน่ๆ
จริง
นะครับนั้นเขาสาเหตุแล้วถามว่าคุณลุงได้ไปบอกเขาไหมให้ใช้คุณลุงบอกว่าบอกแล้ว
บอกแล้ว
แต่เขาบอกว่า
เขายังไม่เชื่อเขาบอกแพง
ไม่เชื่อเขาบอกแพง
ครับ
<laughs> เขาบอกแพงแล้วที่ลองใช้1ชุดนะครับจนทุกวันมา1ปีนี้ใช้ไปแล้ว100
เขาบอกแพง ครับ
กว่าชุดเพราะฉะนั้น
ครับ
เชื่อมั่นได้เลยว่าไอ้คู่นี้คุณลุงใช้แล้วดีจริงประหยัดจริง
ครับ ครับผม
เห็นผลผลิตที่ชัดเจนจริงๆไม่ต้องมาโกหกกันภาพมันฟ้องครับ
ครับดูได้
ใค รข้องใจอยากมาดูสวนคุณลุงมาได้เลย
ครับ
มาสวนคุณลุงระวิได้เลยที่ไหนนะครับ
ครับ 31 หมู่ 10
31 หมู่ 10
ตำบลหนองตาคง
ตำบลหนองตะคง
อำเภอโป่งน้ำร้อนครับ
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัด Chanthaburi นะครับมาดูได้ครับที่สวน
Chanthaburi ครับผม มาดูได้
เราเห็นภาพชัดเจนมากกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่กล้าใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เวอร์แพนสูตรไอออนแล้วก็เวอร์แพน
ครับ
ไคโตซาน
ครับผม
คู่เดียวจบ
จบ
คู่เดียวรู้เรื่อง
รู้ครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณลุงมากนะครับคุณลุงระวินะครับที่เปิดสวนให้เราได้เข้ามาแล้วก็
ครับผม ครับ ครับ
รอบหน้านะครับเราจะไปสวนไหนยังไงต่อไปเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ